สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicle เอาละครับทุกท่านในตอนที่แล้วเนี่ยเราจบกันไว้ในตอนที่สงครามโลกครั้งที่ 1 ก็ยุติลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีการเจรจาสงบศึก มีการทำสนธิสัญญาแวร์ซายขึ้นมา ระหว่างเยอรมนีและฝ่ายพันธมิตรนะครับ ทำให้วิกฤตสงคราม ที่ชาวโลกและชาวอังกฤษจะต้องประสบพบเจอเนี่ยก็ได้จบลงไปนะครับ แต่ว่ายังมีอีกวิกฤตหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าก่อตัวมาตั้งแต่ก่อน สงครามโลกครั้งที่ 1 จะจบลงนะครับ ก็คือเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลกนะครับ และเพื่อป้องกันปัญหาอันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ และการรักษามาตรฐานการครองชีพให้คงอยู่เช่นเดิม รัฐบาลอังกฤษจึงออกมาตรการควบคุมรายจ่าย พร้อมกับจัดตั้งกำแพงภาษีเพื่อป้องกันสินค้าอังกฤษ และเพิ่มภาษีกับชนชั้นสูงที่ร่ำรวยนะครับ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงในปีค.ศ. 1918 เนี่ย อังกฤษก็ยังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่หลากหลาย ทั้งทางสังคม ทางด้านเศรษฐกิจ ทางมิติเรื่องการเมือง และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสูญเสียและการเสียสละในช่วงสงคราม แต่ก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศในทศวรรษต่อๆมาด้วยครับ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลง อังกฤษก็ต้องเผชิญกับผลกระทบทางสังคมที่ลึกซึ้งและต้องการการฟื้นฟูในหลายๆด้านนะครับ จากการสูญเสียชีวิตจำนวนมากและการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ส่งผลให้ประเทศต้องปรับตัวและสร้างนโยบายใหม่ๆ เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สงครามโลกครั้งที่ 1 ได้พรากชีวิตของทหารอังกฤษไปมากกว่า 750,000 คนนะครับ และบาดเจ็บเนี่ยเป็นจำนวนอีกหลายล้านคน ทำให้เกิดผลกระทบกับสังคมอังกฤษที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความโศกเศร้าอย่างมากมาย ครอบครัวและชุมชนต้องการเวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจนะครับ ให้กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจและร่างกาย ซึ่งก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษครับ การสูญเสียชายหนุ่มจำนวนมากในสงครามเนี่ยทำให้โครงสร้างประชากรของอังกฤษเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ช่องว่างในกลุ่มประชากรวัยทำงานทำให้ประเทศต้องเผชิญกับการ ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ส่งผลให้กระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวเลยนะครับ ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงบทบาทของผู้หญิงนะครับ โดยในช่วงสงครามเนี่ยผู้หญิงได้รับบทบาทใหม่ๆในการทำงานที่เคยเป็นของผู้ชายมาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำงานในโรงงานผลิตอาวุธ การบริการสาธารณะ และการเกษตร บทบาทเหล่านี้นะครับได้เปลี่ยนแปลงสถานะและบทบาทของผู้หญิงในสังคมอังกฤษเนี่ยไปอย่างถาวรเลยครับ ทำให้ผู้หญิงมีการเริ่มเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมมากขึ้นครับ การทำงานในช่วงสงครามเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงเห็นถึงความสามารถและความสำคัญของตนเองในสังคม การเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีจึงมีความเข้มข้นขึ้นในปีค.ศ. 1918 เป็นต้นมานะครับ ก็ได้มีการออกกฎหมาย Representation of the People Act ซึ่งก็ได้ขยายสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงให้กับผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป และต่อมาในปีค.ศ. 1928 สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็ได้ขยายไปยังผู้หญิงที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไปครับทำให้ผู้หญิงมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมืองที่มากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ และสำหรับผลกระทบในมิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับ สงครามเนี่ยทำให้อังกฤษต้องแบกภาระหนี้สินมหาศาล การใช้จ่ายในการทำสงครามทำให้ประเทศต้องพึ่งพาเงินกู้จากต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสหรัฐอเมริกา การจัดการหนี้สินและการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามเนี่ยเป็นภารกิจที่ยากลำบากเป็นอย่างมากครับ รัฐบาลอังกฤษต้องเผชิญกับการลดงบประมาณและการเพิ่มภาษีเพื่อฟื้นฟูการเงินของประเทศนะครับ และสงครามเนี่ยยังได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางอุตสาหกรรมของอังกฤษไปเป็นอย่างมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีและการผลิตในช่วงสงครามเนี่ยที่ช่วยเพิ่มศักยภาพทางอุตสาหกรรมให้กับอังกฤษเนี่ย แต่ทว่าหลังสงครามอุตสาหกรรมบางส่วนกลับต้องเผชิญปัญหาการว่างงานนะครับ และการลดลงของความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยทำให้เศรษฐกิจก็ซบเซาลงไปอีกครับ ต้องการนโยบายที่มีการสนับสนุนการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมและการสร้างงานที่มากขึ้นนะครับ ทำให้อังกฤษก้าวเข้าสู่ภาวะแห่งความตกต่ำทางเศรษฐกิจอย่างหนักนะครับ เป็นปัญหาที่รัฐบาลเนี่ยต้องเร่งรีบแก้ไขและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นอกจากนั้นยังต้องประสบปัญหาและถูกวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีอังกฤษเข้าไปแทรกแซงในกิจการต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในไอร์แลนด์ การสนับสนุน White Russian นะครับให้รบกับบอลเชวิกหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์ในรัสเซียนะครับ และปัญหาที่เกิดขึ้นในอินเดีย รวมถึงปัญหาในตะวันออกกลางด้วยครับทำให้นายกรัฐมนตรี นายเดวิดลอยด์จอร์จเนี่ยต้องลาออกไปครับ เป็นผลทำให้โบนาลอแห่งพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยได้รับการเลือกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีในปีค.ศ. 1922 นะครับ อังกฤษก็ยังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศในจักรวรรดิเช่นบริติชราชหรือว่าอินเดียนะครับ แคนาดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ด้วยครับ ที่ต้องบอกว่าประเทศทั้งหลายที่กล่าวมานี้นะครับ ต่างก็มีบทบาทสำคัญในสงคราม การเสียสละของทหารจากประเทศเหล่านี้นะครับนำไปสู่การเรียกร้องสิทธิและความเป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการเจรจาทางการทูตเนี่ย ก็ กลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้อังกฤษต้องตกอยู่ในภาวะที่ยากลำบากครับ จุดยืนของจักรวรรดิอังกฤษในตอนนี้เนี่ย มี จุดยืนที่สุ่มเสี่ยงและท้าทายเป็นอย่างมากครับอำนาจของจักรวรรดิเนี่ยลดลงอย่างน่าใจหายเลยครับ อิทธิพลต่างๆที่เคยมีในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยครับ ต่อมาในปีค.ศ. 1923 นะครับโบนาลอผู้เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยก็เสียชีวิตในขณะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ครับ เป็นผลทำให้นายสแตนลีย์บอลวินอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยโบนาลอเนี่ยก็เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนครับ แต่กระนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ แม้ว่านายสแตนลีย์จะยกเลิกนโยบายการค้าเสรี เพื่อกันสินค้าจากต่างชาติเข้ามาตีตลาดในอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลทำให้เศรษฐกิจอังกฤษดีขึ้นแต่อย่างใดครับ ทำให้ต่อมาในปี 1924 เนี่ยก็เกิดการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาครับ โดยครั้งนี้พรรคแรงงานสามารถชนะการเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลได้ครับ โดยมีนายแรมซี่แมคโดนัลล์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับพรรคแรงงานเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศนะครับ ซ้ำยังมีความเอ็นเอียงไปทางด้านคอมมิวนิสต์ซะส่วนใหญ่นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยุบสภาไปครับ เป็นผลทำให้มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งนะครับ และในครั้งนี้รัฐบาลของสแตนลีย์บอลวินเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาอีกครั้งครับ โดยสแตนลีย์บอลวินก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ และครั้งนี้เนี่ยได้แต่งตั้งวินสตันเชอร์ชิลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการค้าเสรีเนี่ยที่รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนยังซ้ำเติมให้ คนอังกฤษหันไปซื้อสินค้าจากต่างชาติที่มากขึ้นครับ เพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่า ซึ่งก็ส่งผลลบกลับมายังอังกฤษมากขึ้นกว่าเดิมครับ เป็นผลทำให้ตลอด 4 ปีนี้นะครับ ตั้งแต่ค.ศ. 1926 เรื่อยไปถึง 1930 เนี่ยเศรษฐกิจของอังกฤษก็ย่ำแย่นะครับ ความเป็นอยู่ของประชาชนอังกฤษเนี่ยก็เรียกได้ว่ายากลำบากนะครับ จนไปถึงค.ศ. ที่ 1933 เนี่ยเศรษฐกิจของอังกฤษก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาครับ ความเป็นอยู่ของคนอังกฤษเนี่ยเริ่มจะมีกินมีใช้มากยิ่งขึ้นครับ เรื่อยไปจนถึงปีค.ศ.
1935 นะครับก็มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งครับและคราวนี้สแตนลีย์บอลวินนะครับแห่งพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ชนะการเลือกตั้งอีกครั้งครับแล้วก็ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอีกวาระครับแต่ก็เกิดมีปัญหาขึ้นมาอีกครับปัญหาที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นกับประมุขของประเทศครับซึ่งนั่นก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ผู้ซึ่งเพิ่งขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาซึ่งนั่นก็คือพระเจ้าจอร์จที่ 5 นะครับที่สวรรคตไปในวันที่ 20 มกราคม ปีค.ศ. 1936 ด้วยวัย 70 ชันษานะครับ การครองราชย์ต่อจากพระบิดาของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่8เนี่ยก็ดูจะราบรื่นไปโดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับจนกระทั่งไปถึงการอภิเษกสมรสของพระองค์เนี่ยพระองค์ได้เลือกที่จะอภิเษกสมรสกับนางวอลลิสซิมสันผู้ซึ่งเป็นหญิงม่ายชาวอเมริกันนะครับการสมรสครั้งนี้เนี่ยไม่เป็นที่ยินยอมของทางฝั่งราชวงศ์เองนะครับรวมถึงทางรัฐสภาเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยและที่สำคัญประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยครับทำให้ปัญหาที่ว่าเนี่ยถาโถมเข้ามาสู่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 นะครับเป็นผลทำให้เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปีค.ศ. 1936 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ตัดสินใจสละราชสมบัตินะครับเพื่อที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กินกับนางวอลลิสซิมสันผู้เป็นที่รักของพระองค์นะครับเป็นผลทำให้พระอนุชาซึ่งนั่นก็คือดยุคแห่งยอร์กเนี่ยต้องขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์อังกฤษแทนที่พระองค์ครับโดยใช้พระนามว่าพระเจ้าจอร์จที่ 6 ครับการผลัดแผ่นดินถึง2ครั้งในปีเดียวเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ความมั่นคงของจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยถูกสั่นคลอนครับประเทศในจักรวรรดิเองเนี่ยก็เริ่มเรียกร้องสิทธิเรียกร้องอิสระมากขึ้นเรื่อยๆครับและที่สำคัญประเทศที่เคยเป็นคู่สงครามคู่กรณีมาก่อนอย่างเยอรมนีเนี่ยตอนนี้ได้มีการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและการเมืองไปเป็นแบบชาตินิยมแบบสุดโต่งซึ่งก็จะเป็นภัยคุกคามอันร้ายแรงที่สุดแก่จักรวรรดิอังกฤษครับ เอาละครับเราจะจบตอนที่ 17 เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนต่อไปตอนที่ 18 อังกฤษจะเผชิญสงครามใหญ่อีกครั้งครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมกันมาจนจบนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง The Chronicle ของเราได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ